ออกก่อนเทศกาล ขับกลับบ้านป้ายแดงโก้ๆ พอให้ป้าข้างบ้านไม่พูดข่ม พอกลับมาทำงาน คืนรถ <laughs>
คือเก่า
คือเก่านะนี่ TRITON ปี22 23 ฟรีดาวน์กับค่างวด 5,000นะออกมาโกๆ ขับโชว์ให้สาวเหลียว และก็ให้ป้าข้างบ้านนะไม่พูดข่ม
เออ
ได้เห็นโอ้โหบอกไทบ้านไม่แล้ว
อา
ซื้อรถป้ายแดงมา
เฮ้ย
ปีใหม่ที่แล้วก็ซื้อมาป้ายแดง
อา
ปีนี้สงกรานต์เปลี่ยนอีกแล้ว
เออ
ไปเปลี่ยนยี่ห้อแล้วก็ป้ายแดงคือเก่า
โอ้โฮ
<laughs>
สุดยอดอีหลีว่ะหมอนี่เนาะ
เออป้าข้างบ้านป๊อด
ข่มมันบ่ได้เลย
นะ เออคมบ่ได้เลย ลูกนี่คือรวยกระดอยเด้เฮ็ดงานอย่างเนาะ
เออ เออ
นะโอ้ยอยู่บ้านข่อยไปเฮ็ดงานเทียบกรุงไทยชลบุรีชลบุรีโรงงาน
อืม
เงินเดือนเฉพาะเงินเดือนน่ะ 50,000 บ่รวมโอทีพิเศษ70,000
อื้อฮือ โอ้โฮ
โบนัสออกปีละ3เที่ย
ปัดโธ่
<laughs> ปีหนึ่งออกแสน 200,000 300,000
โอ๊ย อ้าย ๆ อ้ายครับ
ฮะ
บอกชื่อโรงงานแหน่ได้บ่
<laughs>
เออ
โบนัสออกทีละ 200,000นะจะไปซื้อรถไหมจังไดอะครับพี่น้อง
เออ เออ
นะเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อเนาะ
เออ
เออป้าข้างบ้านเห็นป๊อดปฏิโทษไปถังกระมังคุแตกนะปวดผัวเจ้าคนนายคนนะแค่นะแต่ว่าความเป็นจริงหู้ไหนหู้บ่ครับพี่น้อง
จั่งใดครับอ้าย
ไอ้เสียมีสูตร
อืม
ออกกลับบ้านป้ายแดงนะชื่อเมีย
อา
ชื่อเมีย
ครับ
ปีใหม่นี้ ออกชื่อเมีย
อืม
ออกรถไปชื่อเมีย ถ้าเมียไม่ผ่อนก็ปล่อยรถยึด
ครับ อา
เราก็ต้องเลิกกับเมีย
ใช่
ฮะ
ใช่เลย
เออถ้าเลิกกับเมียปุ๊บ
ครับ
นะสงกรานต์
อา
ก็ต้องหาเมียใหม่
ครับ
เพื่อมาออกรถอีก
ครับ
<laughs> เพื่อมาออกคันใหม่ ก็ขับกลับบ้านให้ป้าข้างบ้านเขาดูอีก
เอ๊
โอ้คือเปลี่ยนรถบ่อยเนี่ย
ย เออ
กลับไปทำงานก็เอาไปคืนอีก
อืม
นะแต่ถ้าเมียเขาเนี่ยเขาผ่อนเองเขาดูแลเราดีก็
ครบอยู่
คบอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ครับ
นะอย่าซื้อรถให้กัน
อา
สามีภรรยาคบกันใหม่ๆอย่าซื้อรถให้กัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะติดเครดิต
อืม
แล้วผัวคุณจะทิ้ง แล้วเมียคุณจะทิ้ง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายฝากไว้ด้วย
อืม
อ่ะดูรถดูราได้ยัง
ดูเถอะพี่ 4 นาทีแล้วพี่
<laughs> เหล็กไหม10,000 โลนะเพราะขับช่วงเทศกาลแล้วก็เอาไปคืนเนี่ย
ครับ
เออ10,000 โลนี่ขับเลาะนี่เห็นว่านี่ ตัวนี้ยังไม่แกะเลยนี่
อืม
ดูดิถุงเดียว
แม่ยังบ่ทันได้นั่งเลยมั้ง
โอ้ยยังไม่ได้ไปเจิมนู่น
อืม
นะ <laughs> นี่เห็นไหมเม็ดดงเม็ดอาร์คเดิม ออกมาโกโก้ซื่อๆนี่โอ้ยจะไม่อยากไปซื้อตั๋วรถทัวร์รถเมล์ซื่อๆนี่ครับพี่น้อง
แม่น เรื่องของเรื่องคือบ่อยากซื้อตั๋วรถเมล์
ใช่ ออกมาแบบบ่แม่นซื้อเฮาเนาะ
เออ
ติดกับเครดิตก็บ่แม่นเฮาบ่ได้ติดเนาะ
เออ ผู้ใดติด
เมียนั่นแหล้ว
โอ้ ซั่วคักแต่ว่าผัวแบบนี้
ผู้เมียน่ะติดเครดิต
เออ
เวลาเขามาจ่ายค่างวดให้ไหนอยู่บ่
จั่งใดอ้าย
ตอนออกก็บอกว่าน้ำพักน้ำแรงช่วยกันทำมาหากินเจ้าออกเลยเดี๋ยวคอยชิพรเอง
อา เออ
คอยชิพรให้เจ้าด้วยซ้ำ พอออกมาค่างวดมาให้ไหนฮู้บ่
จั่งใดอ้าย
อ้าวรถเป็นชื่อผู้ใดเพื่อนก็ผ่อนแม่ <laughs> ว้าวเป็นอีกอย่างนี้
รายต่างอีกแล้วเนาะ
เป็นอีกไล่ตัง
อืม
คนทุกมือนี่ครับพี่น้องเป็นไล่ตัง นะเจอบ่เจ้าเคยเจอบ่
เจอ เจอ
สังคมทุกวันนี้เจอบ่
เจอครับอ้าย
นะไอ้เสมเห็นในคอมเมนต์ Facebook หรือว่า YouTube หรือ TikTok คอมเมนต์เข้ามา เม่นความเจ้าอีดีไอ้เสม
อา
ทุกมื้อนี้ข่อยกันนั่งติดแบล็คลิสต์อยู่นอนอยู่กับลูกอยู่บ้านสุดท้ายผัวไปเอาเมียใหม่
นั่น
<laughs> ว่าซั่นแล้วคอมเมนต์มา ผู้ลางคนแล้วก็ฉลาดก็บอกว่า เฮ้ยก็ออกซื้อเป็น ผัวหมดแล้ว
เออ
ผ่อนเสร็จพอได้เล่มปุ๊บบังคับให้โอนมาซื้อกูเลยมัน
เออ
<laughs> ปัดเจ้าคือเก่งอย่างที่มันเนาะ
สำคัญบ่ทันได้ผ่อนหมด มันปะก่อนแหล้ว
ข่อยจิยอมมันเรื่อยมัน
เออ
ว่าเดี๋ยวโอ้ยเอาพี่น้อง นะเพราะฉะนั้นอย่าหลงกลโกงด้วยความรักเจ้าจะถูกหลอก
อืม อืม
พี่น้องอย่าหลงงมง่ายกับความรักหลาย
อืม ความรักสมัยนี้มันกินบ่ได้
เอาเจ้ยคือเขาต้มเขาตัวไอ้เสียมบอกก่อน
อืม
นะท่านบอกว่าซื้อรถให้แน่สามีภรรยาอ่านเพิ่งคบไหม
อา
คือบอกแม่มึงซื้อคือบอกคำนี้เลย
เออ
พ่อกับแม่มึงอยู่บ้านคือบอกซื้อไป
เออ
มันจะได้รู้ท่าแท้มึงจะทีมกูบ่
เออ
เอาเบิ่งของเครื่องครับพี่น้อง ไงว่าอุ้ย แต่พ่อกับแม่ก็ยังติดเครดิตแบ็คลิสต์ไปแล้วก็ซื้อให้มันนั่นแหละปีละ2 คัน
เว้าบ่ออกเลยทีนี้
เดิมหมดครับ นะหัวน็อตยังไม่เคยถอดสักตัวเลยนะ ผ่อนเริ่มต้น 5,000 นะพี่น้องเด้อ ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะล้อไม้ยางไม้จัดล้อเวลไอ้พร้อม
อืม
นะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวปีแรกไอพร 5,000 ปีที่2ไอพร 8,000 บาทตลอดสัญญา นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ออกรถ 0 บาท ว่าไงวัยรุ่น